วันนี้จะมาบอกสูตรเคล็ดลับการสมัครอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับ ที่สามารถใช้ได้ยาวนาน หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยนะ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง คนแบบไหนที่เหมาะกับการใช้งานความเร็วอินเทอร์เน็ต สอง เมกะบิตแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับการสมัครอินเทอร์เน็ตไม่อั้น ไม่จำกัด ไม่ลดสปีดนะครับ ความเร็ว สอง เมกะบิตนะครับ อืม ใช้ได้แบบไม่อั้นเลยนะทุกคน ที่สำคัญเลยนะ ราคาแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สามารถใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ยิงยาวๆไปเลยนะ เจ็ด วัน และระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัตินะทุกคน ห้าสิบสอง สัปดาห์ อืม ห้าสิบสอง สัปดาห์ ก็คือ หนึ่ง ปีนั่นเองนะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขกันดูก็ได้นะ ห้าสิบสอง สัปดาห์ เท่ากับ หนึ่ง ปีนะครับทุกคน เท่ากับว่าเราสามารถใช้โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เล่นยาวๆไปเลย หนึ่ง ปีนะครับ ให้มันต่ออัตโนมัติทุกๆอาทิตย์ไปเลยนะ ยาวๆไปเลย หนึ่ง ปีนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีราคาอยู่แค่อาทิตย์ละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ว้าว โค่นทุกโปรเสริม โค่นเลยนะครับ ทุกโปรเสริม ทุกๆคนไปหาดูได้นะครับ ในบรรดาโปรเสริมของ True เนี่ย รายอาทิตย์นะครับ หรือว่ารายวันเนี่ย มีแต่แสนแพง มีแต่โคตรแพง บางแพ็กเกจ บางโปรเนี่ย ก็มีฟับสปีดกันด้วยนะครับ รายวันรายอาทิตย์นะ ใช้เท่านี้หมดฟับปีดปั๊บ เออ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ใช้เท่านี้หมดปั๊บ ฟุบ อ่า เหลือ หนึ่ง เมก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่อั้น ไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาการสมัครเนี่ย ผมจะอธิบายสั้นๆแบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือโปรตัวนี้ไม่ได้สมัครใช้งานกันได้ทุกเบอร์ทุกซิมนะครับ ไม่ได้สมัครกันทุกซิมนะ ได้เฉพาะบางซิมเท่านั้น นั่นก็คือซิมกัมพูชานะครับ แล้วก็ซิมพม่านะครับ ที่สามารถสมัครได้ และอีกตัวหนึ่งครับก็คือออนไลน์แชมเปี้ยนซิมนั่นเองนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เก้าสามศูนย์ห้า ศูนย์รวมโปรโมชั่นของ True Move H แบบเติมเงิน โปรโมชั่นของคุณคือ
ออนไลน์แชมเปี้ยนซิม
แต่วันนี้ผมจะสมัครด้วยซิมพม่าครับ อ่ะ ซิมพม่าหน้าตาเป็นยังไงก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ทุกๆคน อ่า แล้วก็ซิมเก่าๆเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนมาใช้งานเป็นซิมพม่าได้เช่นกันนะครับ แต่ก่อนจะบอกการเปลี่ยนนะครับ อยากให้ฟังข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะครับว่าถ้าทุกๆคนแพ็กเกจดีอยู่แล้วนะครับ ดีอยู่แล้วนะ ใช้งานแบบไม่อั้นอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ใช้ไปก่อนใช้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแพ็กเกจมันจะหมดถึงวันนั้นอาจจะมีโปรอะไรใหม่ๆ ผมก็จะรีบมาอัปเดตกันนะครับ อาจจะได้ใช้โปรใหม่ๆนั่นเอง โปรตัวนี้ความเร็วมันแค่ สอง เมกะบิตนะครับ ซึ่งความเร็วมันจะ ไม่ได้แรงไปไม่ได้ช้าไปนะครับ ก็คืออยู่ในระดับ เกือบเกือบกลางนะครับ เกือบเกือบกลางก็คือเล่นได้เล่นได้ปกติหมดเลยนะครับ Facebook ไลน์ แชทชุดๆโอ้ยอะไรได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เร็วปื๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้นนะ มันจึงเหมาะกับ นักเรียนอ่านักศึกษา พ่อแม่พี่ป้าน้าอานะครับ ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตอะไรมากมาย ส่งแต่แชท เล่นแต่เฟซเปิด YouTube ทั้งวันเออดู YouTube เนี่ยสไลด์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 แต่ว่าไม่ได้บอกกับการมาดูซีรีส์เอามาดูหนังออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ ให้เขาอยู่กับโลกออนไลน์ เด็กๆอะเหมาะมากเลยนะครับ เอาไว้เล่นเกมเล่นเกมอะไรที่มันมีการเชื่อมต่อนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับ มาเป็นซิมพม่าก็กดตามนี้กันเลยนะครับ กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้า สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ซิมธรรมดาซิมปกติทั่วๆไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นซิมพม่านะครับ แต่ใจเย็นอย่าเพิ่งสมัครกันนะครับ พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยภาษามันจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ มันจะกลายเป็นภาษาพม่านะทุกคน เอส เอ็ม เอส ของเราหรือว่าเราเช็คยอดก็ดีนะครับ มันจะเป็นภาษาพม่าแน่นอนแหละครับ ทุกๆคนอ่านไม่ออกแน่นอนถ้าเพราะเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราไม่ใช่คนต่างชาตินะครับ มันเป็นภาษาพม่าเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยก่อน ด้วยการกด เก้าสามศูนย์สี่ นะครับ เก้าสามศูนย์สี่ แล้วกดหนึ่งนะครับ
ภาษาไทย กดหนึ่ง
To change your language to English, please press.
คุณเปลี่ยนมาใช้ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฟังระบบระบบจะบอกว่าเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยกดหนึ่งอ่ะเราก็ทำการกดหนึ่งได้เลยนะครับ แค่นี้ครับซิมของเราที่เป็นซิมพม่าเนี่ยก็จะกลายเป็นซิมไทยนะครับ หลายๆคนบ่นมานะครับ ถามกันมาว่าจะกลับไปเป็นซิมไทยยังไง ไม่ต้องกลับครับไม่อะไรมันเป็นซิมไทยอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนเป็นภาษาไทย มันก็เป็นซิมไทยแล้วครับ แต่แพ็กเกจอ่ะมันยังเป็นแพ็กเกจแบบเมียนมาอยู่นะครับที่ผมพูดมายืดยาวตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกันก่อนนั่นเองนะครับ จะได้ไม่มีอะไรที่ข้องใจนะครับ จะได้ใช้อย่างสบายใจนั่นเอง โอเค เรามาเข้าสู่การสมัครกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ทุกๆคนเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักนะครับ กลายมาเป็นซิมพม่าเรียบร้อยนะ คราวนี้ก็พร้อมที่จะ สมัครใช้งานได้เลยนะครับ แต่ผมขอย้ำตรงนี้ครั้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าถ้าใครใช้ซิมที่มันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจตัวนี้นะ ถ้าใครใช้ซิมเทพ ใครใช้ซิมย้ายค่าย หรือว่าใครใช้ซิมอะไรก็ดีที่โปรโมชั่นหลักเนี่ยมันดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดจริงๆนะครับครับโอเค ปึ๊บกดตามนี้นะครับสำหรับการสมัครสองเมกะบิตในราคายี่สิบห้าบาทใช้ได้นานเจ็ดวันนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน หนึ่งสามสองห้าสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้คือรหัสเน็ตไม่อั้นไม่จำกัด ปริมาณการใช้งานนะครับและระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติเลยทุกคนหนึ่งปีกันเลยทีเดียวนะโอเคกดเลยนะครับจึกนี่ เราไปดู เอส เอ็ม เอส กันหน่อยนะครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะทุกคนในซิมของผมตอนนี้มีสามสิบบาทนะครับ ก็เพียงพอที่จะสมัครใช้งานนะครับ ก็รอ เอส เอ็ม เอส ครับนี่มาแล้วครับปึ๊บนี่ เจิกเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เอส เอ็ม เอส แพ็กเกจเน็ตไม่อั้นสองเมกะบิตนะครับใช้ได้เจ็ดวันใช้ได้ถึงวันที่นี่ครับวันที่สิบเก้าเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอืมเนี่ยครับผมเติมไปสิบบาท แล้วก็ผมเติมไปยี่สิบนะครับตอนแรกผม ไม่มีเงินเลยนะครับผมมีอยู่ เศษสตางค์นิดๆมากๆเลยนะครับแล้วผมก็เติมไปสามสิบบาทตัวนี้จะมีราคาอยู่ยี่สิบห้าบาทนะครับฉะนั้นผมก็ต้องเหลือเงินอยู่ประมาณห้าบาทนิดๆนะครับเพราะว่าผมมีเศษอยู่ดอกจานหนึ่ง สอง สามสี่เหลี่ยมเดี๋ยวผมเช็คให้ดูก่อน สี นี่ครับอ่ะเห็นไหม ผมเหลือเงินอยู่ห้าบาทผมมีเงินอยู่สามสิบบาทครับตัวนี้ ยี่สิบห้าบาทเป๊ะๆเลยทุกคนผมก็มีอินเทอร์เน็ตใช้งานแล้วนะครับลองไปดูเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเปิดเครื่องแป๊บหนึ่งครับปิดเป็น โหมดเครื่องบินนะครับเพื่ออะไรเพื่อ รีสัญญาณนะครับให้สัญญาณมันกลับคืนมาใช้งานได้ดั่งเดิมนะครับใช้โปรโมชั่นใหม่ไป พร้อมๆกันนั่นเองนะครับจึกนี่โปรโมชั่นเก่าเขาก็จะได้ตับดับลงนะแล้วก็จะกลายมาเปลี่ยนเป็นโปรโมชั่นใหม่ครับ โอเคคราวนี้เรามาดู YouTube กันหน่อยครับนี่ครับด้วยความเร็วสองเมกะบิตนะ อ่ะ จึก ดูสิเป็นยังไงผมเปิดเสียงให้ทุกคนได้ยินกันหน่อย อ่านะครับ มันก็เล่น YouTube ได้ครับสองเมกะบิตเนี่ยสบายๆอ่า สบายๆครับชัดแจ๋วด้วย สามร้อยหกสิบนะครับ
ทุกคนวันนี้
อืม
มีอะไรมาฝากเราซื้อทุเรียนหมอนทองมา ลูกนี้สองโล
ถ้า สองเมกะบิตเนี่ยเล่นในความละเอียด สามร้อยหกสิบ พี เนี่ยก็จะฟินๆทุกคนก็จะลื่นไหลนะเนี่ย ขีดมันก็จะวิ่งแบบปุ๊ดปาร์กเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดู สี่ร้อย ก็ดูได้นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ นี่มันจะมีอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ กดไปได้เลย ดูซิว่ามันจะวิ่งหรือเปล่านะครับ อันนี้คือ สามร้อย นะครับ เดี๋ยวดูว่าลดอ่าลดลงมา วิ่งครับ เห็นไหม สี่ร้อย ไหวครับ สี่ร้อยแปดสิบ ยังวิ่งอยู่นะครับ สำหรับเน็ต สอง เมกะบิตนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เจ็ดร้อย กันดีกว่านะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูซิว่าจะไหวไหม นี่ครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะ จึกเข้าไปครับ อ่า ดูซิว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ จะวิ่งอยู่ไหม อ่าวิ่งครับ <laughs> ยังวิ่งเห็นไหมเห็นไหม ยังวิ่งนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูได้ทุกคน เออ ดูได้นะ นี่ครับ ก็ฟินๆกันเลยนะครับ ชัดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบ หนึ่งพันแปดสิบ ไปเลยนะครับทุกคน จึบ นี่ ปั๊บ ดูนะครับว่า หนึ่งพันแปดสิบ จะไหวไหม เฮ้ย หนึ่งพันแปดสิบ วิ่งด้วยทุกคน เออ โคตรจ้าบ <laughs> เออ โคตรดี โคตรดีดิ อ๋อ นี่มา นี่มันจะวิ่งนิดเดียวนะครับ วิ่งไม่เยอะ อ่ะ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ไหวนะครับ อาจจะอยู่พื้นที่การใช้งานด้วยนะครับ ทางที่ดีก็ ไม่เกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ อ่า อาจจะรับสัญญาณได้ไม่เกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ นะทุกคน สามารถดู YouTube ได้ฟินๆนะครับ นี่ หนึ่งพันแปดสิบ เริ่มไม่วิ่งแล้วครับ เริ่มไม่วิ่งแล้ว เริ่ม เริ่มไม่เห็นขีดแล้วครับ หนึ่งพัน หมุนแล้วครับ เรียบร้อย หนึ่งพันแปดสิบ ไม่ไหวนะครับ สองเมก สองเมกไม่ไหวนะ เราก็ต้องกระโดดมาที่ เอาแบบแจ่มๆเลยนะทุกคน เอาแบบแจ่มๆก็จริงๆเลยก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ สี่ร้อยแปดสิบ นี่คือฟินๆเลย ชัดเหมือนกัน ชัดเหมือนกัน นะครับ ถ้า YouTube เล่นได้ แอปอื่นก็ไม่มีปัญหาครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตความเร็ว สอง เมกะบิตนะครับ ไม่อั้น ไม่จำกัด ไม่ลดสปีดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test speed ให้ทุกๆคนได้เห็นกันหน่อยนะครับ ว่าความเร็ว สอง เมกะบิตวิ่งประมาณไหนนะครับ อ่ะ ป๊าด อื้อหือ กระโดดไปพรวดตกใจกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ สอง เมกะบิตวิ่งไป หนึ่งจุดแปด เมกครับ หนึ่งจุดแปด เมกะบิตครับ อ่ะ หนึ่งจุดเจ็ด แล้ว อ่ะ หนึ่งจุดเจ็ด เมกครับ ก็ อ่ะ ประมาณนี้ครับ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด เมกะบิตนะครับ สูตรลับเทคนิคลับที่คุณจะได้รู้ก่อนใครในช่องกรเรืองแสงนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าเน็ตไม่อั้น สอง เมกะบิตเนี่ยความเร็วโอเคนะครับ ไม่ช้าไม่แรงเล่นได้เรื่อยๆนะครับ เล่นได้เรื่อยๆ เหมาะกับพ่อแม่พี่น้องเด็กๆนะครับ เอาไปสมัครให้ เขาเหล่านั้นนะ มันจะประหยัดและก็ save และก็ save กระเป๋าเงินของเขาของคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับตกแล้วแค่ร้อยเดียวเท่านั้นและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากรู้โปรเสริมก่อนใครเทคนิคการสมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นนะครับอะไรใหม่ๆข่าวสารเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของโปรเสริม True นะครับหรือว่าค่ายอื่นนิดๆหน่อยๆที่ผมจะเอามาผสมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกรเรืองแสงเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์นะไม่ใช่ unsub หลายคนดูปุ๊บ unsub เลย <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้า